เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลยนะ
เอ็นดูคนถ่าย ถ่ายเท้า
นักเรียนโรงเรียนอะไร
สถิงพระวิทยาค่ะ
ครับวันนี้ผมจะพา ท่านไปเยี่ยมร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านใหญ่เอิญ จากผลพวงของโควิด สิบเก้า ทำให้อัตราการเติบโตของกาแฟนอกบ้านเนี่ยลดลง แต่กาแฟในบ้านเนี่ยกลับเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามถ้าเราคิดในภาพรวมนะครับ ก็คือมูลค่ากาแฟปี หกสามนะ หกหมื่น ล้านบาทนะ ตัวเลขไม่น้อยเลย ใครคนใดคนหนึ่งมีที่นาเพียงไร่สองไร่ ถามว่าผลผลิตการทำนาไม่พอครับที่จะเลี้ยงลูกหลาน แต่วันนี้ผมมาเจอร้านกาแฟที่ผนวกกับขนมพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสขนมจีนกล้วยทอด ที่นาที่ที่เป็นลุ่มเป็นดอนตรงนี้ครับ แทนที่จะต้องเสียเงินมาถมเพื่อทำร้านกาแฟ ซึ่งแน่นอนก็ต้องลงทุนสูงมากในการถมที่ ก็ปล่อยให้เป็นบ่อโดยธรรมชาติ ขุดเพิ่มอีกก็ได้ครับ ยกระดับโดยการทำสะพานไม้ไผ่ หรือว่าสะพานไม้นะฮะ มีต้นตาลเป็นฉาก ทางเดินง่ายๆ ด้วยการปูไม้ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ นะครับ แล้วก็ทำเป็นซุ้มนั่งทานของว่างกับกาแฟ ก็โรงเรือนก็ทำง่ายๆครับ เป็นหลังคามุงจาก โต๊ะก็ไม่ต้องใช้ของแพง หลายคนคิดว่าการทำร้านกาแฟเนี่ยเสี่ยงไหม
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในขณะที่คนอื่นรอผลผลิตจากข้าว ซึ่งจะได้ปีละสองครั้ง แต่สำหรับร้านกาแฟยายเอิญยายเอิมนะครับ ซึ่งมีลูกหลานช่วยกันคนละไม้คนละมือ พนักงานเสิร์ฟก็คือหลานๆยาย กลับมีรายได้จากการทำร้านกาแฟเนี่ย ผมว่าอักโขอยู่ทีเดียว และช่วยสร้างสมประสบการณ์ให้กับเด็กๆ ในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
ลาเต้ร้อนของป้า
ลาเต้ร้อนกับ
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว เป็นหลานของยายเอิมไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เป็นที่นาของคุณยายจริงๆค่ะตรงนี้
นักเรียนโรงเรียนอะไร
ขับรถผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะใช้บริการร้านกาแฟยายเอิมได้ ซึ่งอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานี่เองครับ